ครับสวัสดีครับผมชื่อสมวงศ์คำปันครับผมเป็นอาชีพรปภครับผมเอารถออกมาเนาะครับเนาะร้าน saksiam เนาะครับ กับแฟนผมก็ เกิดอุบัติเหตุเนาะถึงกระทันหันครับ โมโหยังไงได้เนาะ ครับก็เสียใจกันนักครับเนาะลูกสาวเพิ่นก็ติดต่อมาก็ตกใจเนาะโทรมาหาเนาะกระทันหันก็ตกใจเนาะ
ได้เป็นลูกสาวของคุณแม่ไข่อินบุญส่งนะคะ ซึ่งได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งคุณแม่ได้ทำประกันภัยของ UD นะคะ ซึ่งเป็นประกันภัยอุบัติเหตุ ไม่ระบุผู้ขับขี่นะคะ ที่คุณแม่ได้ทำไว้ ประโยชน์ที่ได้รับจาก บริษัท saksiam เนี่ยค่ะ ก็คือเขาให้เงินเราสามารถมาเยียวยาในการใช้ดำรงชีวิตได้ค่ะ แล้วก็เอามาใช้ในส่วนหนี้สินที่เหลือของคุณแม่ที่ค้างอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพนักงานบริษัท saksiam เนี่ยนะคะ ที่เขามีการดูแล take care เอาใจใส่ติดตามผลงานให้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเลยค่ะ ก็อยากฝากถึงบริษัท saksiam ค่ะ เป็นบริษัทที่ดีค่ะ มีการติดตามผลงาน มีการดูแลใส่ใจลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ในส่วนของการเบิกค่าสินไหมทดแทนนั้น ก็ไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เจ้าของกรมธรรม์หรือทายาทของผู้ประสบเหตุนำหลักฐานและเอกสารทั้งหมด เข้ามายื่นติดต่อที่สาขา หลังจากนั้นพนักงานในสาขาก็จะเป็นผู้ดำเนินการประสานงานกับฝ่ายประกันภัยสำนักงานใหญ่ ในการเบิกเคลมประกันภัยให้ลูกค้าทั้งหมด เพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถรอรับเงินสินไหมได้ที่บ้านเลยค่ะ จบปัญหา หมดภาระทำประกันภัยไว้อุ่นใจ มาทำประกันภัยกับ saksiam กันนะคะ
ศักดิ์สยาม สินเชื่อเพื่อสังคม